สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Eye This Horror Game นะครับ งั้นไปเล่นกันเลยครับ วันนี้ผมขอเป็นมือใหม่นะครับ โฆษณาอีกแล้วครับ กดข้ามไปเลยครับ ถุงเงินที่ต้องหานะครับก็คือ 6 แล้วก็ต้องหาดวงตานะครับ โอเคเรามาแล้วนะครับ ไหนดูของสิ มีอะไรบ้างไม่มี มีอะไรไหมไม่มีครับ ตรงนี้มีถุงครับ ตาย อู้เจอเรื่อยครับ มีของไหม ไม่มีอีกแล้ว เขาบอกว่าชั้น2จะมีถุง6ถุงนะครับ เจอแล้ว4มันอยู่ไหนแล้วตอนนี้ กำลังขึ้นมันกำลังขึ้นมันกำลังขึ้น ไม่มีครับ ไม่มีของ อยู่ไหนแล้ววะ โอ้มันขึ้น โอ้มันมาแล้วครับ โอ้ยมาทำไมนะครับเนี่ย ไปยังครับเนี่ย ไปด้านบนนะไปด้านบนนะขอผ่าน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  ผ่านอู้ โอ้ยเบื่อจังเลยครับ เอาได้เหรียญ12 บาทครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ